สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะคะ
มีอาการ
อ้าว
เอาคนนี้เป็นอะไรแล้ว
แม่แต่ตอนนี้หมอปลามองพี่ยุ้ยแปลกๆนะยังไงพี่เกิดอะไรขึ้น
อืม พี่ยุ้ยแล้วเมื่อกี้พี่ยุ้ยเป็นอะไร
เออมันไม่รู้ว่าพอแบบพอพอเห็นหมอมาแล้วรู้สึกกับแม่แบบว่าเออกลัวแม่เป็นอะไรอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ๋อ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยขณะที่เราคุยกับคุณยุ้ยคุณยุ้ยก็ไม่มองหน้าหมอปลาแต่ที่หมอปลาจ้องมากว่าอะไรยังไงเราไม่รู้แต่ตัวเองตอนนี้คุณสั่น ตอนนี้คุณสั่นเขาไม่มองไม่กล้าจ้องหมอปลาเลยอ่ะ
ผีอยู่ในตัวเขา